ครับพี่น้อง ผมพชรพลคนกาฝากนะครับ มาดูนะครับ กาฝากโพนะครับ นี่ใบโพครับนี่ต้นครับ อยู่ในสุสานครับผม หายากเหมือนกันนะครับ กาฝากต้นโพครับ นี่ครับกาฝากอยู่บนนะครับผม อยู่บนนะครับนี่ครับ กาฝากโพนะครับผม ท่านใดสนใจทักมานะครับพชรพลคนกาฝากกลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวถ่ายท่านดูนะครับ นี่ครับ ท่านที่สั่งไว้นะครับ ผมถ่ายให้ดูครับนี่กาฝาก นี่ครับกาฝากโพ นี่ครับพี่น้องครับ กาฝากโพนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจทักมานะครับกาฝากโพ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่กาฝากโพนะครับ พี่น้องครับกาฝากโพ นี่ครับพี่น้องครับ กาฝากโพนี่ครับพี่น้อง กาฝากโพ